ครับเมื่อนี้วันที่30 มิถุนายนพ.ศ. 2565ครับ ทางเจ้าหน้าที่ ครับหน้าที่สภากาชาดไทยจังหวัดอุดรธานีออก เคลื่อนที่มารับบริจาคโลหิตที่อำเภอสังคมนะครับเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็มีอัน เขามากับมีโรงทานมีของแจกนะครับเนาะ โอ้ยิบได้บ่ครับนี่ครับครับนี่ครับ ได้โรงทานหน่อยนะครับ เข้าไปเบิ่งภายในนะครับ เพิ่นมีกล้วยมีหยังแจกหลายอย่างครับ นี่มีก๋วยเตี๋ยวกินพร้อมนะครับผู้ที่มา บริจาคโลหิตก็ จะได้กินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวยังเหลือนะครับ ถึงก็เขามาก็มาทำ มากรอกว่า อยู่ตำบลใดนะครับสำรวจว่าหมู่บ้านละประมาณละ5 คน มากรอกประวัติ พอวัดเสร็จก็ไปตรวจ ความดันโลหิต พอความดันโลหิตผ่านแล้วก็ มานั่งถ่าเจาะเลือดนะครับ นี่มานั่งถ่าเจาะเลือด มาเจาะเลือดผ่านแล้วก็เสร็จก็ มาเบิ่งประวัติการบริจาคโลหิต ประวัติการบริจาคโลหิตว่าโอเคผ่าน เพื่อก็ ให้มานั่งรอครับมานั่ง นี่ครับมานั่งรอบริจาคครับ บริจาคครับ นั่งบริจาค บริจาคเสร็จรู้สึกว่ามื้อนี้รู้สึกว่าเพิ่น ทั้งแม่บ้านทั้งกาชาดครับมาแจกไข่น้ำครับ นี่ครับเดี๋ยวจะไปรับเอาไข่น้ำเพิ่นกันเลยครับ นี่ครับผู้บริจาคครับคุณหมอ บริจาค ผมบริจาคไข่นะครับได้ไป แจกไข่ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวมารับแม่กาชาดครับเพิ่นมีอัน มาจากบริจาคเสร็จแล้วก็ไม่กินน้ำแดง น้ำแดงมีขนมมียาบำรุงพร้อมนะครับบำรุงโลหิต นี่ครับ นี่ครับเพิ่นทางแม่บ้านบริ แจกไข่ครับ นี่ครับ รับแจกไข่ครับผม
ไปแจกทุงแล้วบ้างค่ะ
ขอบคุณมากครับ นี่ครับ ทั้งแม่บ้านทั้งอัน เพิ่นก็แจกไข่นะครับนี่ได้ไข่แล้วครับ ได้ไข่แล้วก็เดินทางกลับนี่ครับ บริจาค บรรยากาศครับ ทางแม่บ้านมันก็มีอันไข่มีไอ้ รับไข่มาแล้วก็ไม่แจกความไม่แจกน้ำหวานแจกขนมแจกน้ำ
บรรยากาศ
ครับผมขอบคุณ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ ครับเดินทางกลับแล้วยังอยู่ครับนี่ อัน <coughs> จอเลือดยัง มาถ่าเจาะเลือดเนาะ ยังบ่ทันได้กลับยังบ่ทันเบิด นี่ก๋วยเตี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆครับ นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเพิ่น เม็ดโรงทานทางอำเภอเพิ่นออกเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมาแจกนะ นี่ครับ ครับก๋วยเตี๋ยวมันแซ่บๆครับนะครับ ครับบรรยากาศ ยัง ครับ กับบรรยากาศนะครับเนาะ ก็เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นำเลยนะครับเด้อ ช่องสาวเอครับ สาวเอ้ Channel นะครับ กดเบิ่งเรื่อยๆมีมื้อนี้มีโอกาสได้มา บริจาคโลหิตก็เลยมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ